รู้หรือไม่ทำไมเบ็คแฮมไม่เลือกบาร์เซโลนาย้อนกลับไปในฤดูร้อนปี 2003 ครับ เราเนี่ยเกือบได้เห็นเดวิดเบ็คแฮมได้สวมเสื้อบาร์เซโลนาแล้วครับ เพราะว่าบาร์เซโลนาเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ทว่าดิวเนี่ยกลับล่มไม่เป็นท่าเลยครับ เพราะว่าเดวิดเบ็คแฮมเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการย้ายทีมในครั้งนี้ เพราะว่าโจนลาปอต้าครับเอาเบ็คแฮมเนี่ยเป็นนโยบายในการหาเสียงครับว่าจะดึงตัวเขามาร่วมทีมให้ได้ ซึ่งเบ็คแฮมเนี่ยไม่โอเคเลยสำหรับการเอาชื่อของเขาเนี่ยไปหาเสียงครับ เจ้าตัวเนี่ยเลยประกาศชัดเจนเลยว่าเจ้าตัวเนี่ยจะย้ายออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดแน่นอน แต่ว่าทีมที่เขาอยากไปจริงๆ คือเรอัลมาดริดเท่านั้น เปเรสได้ยินแบบนี้เนี่ยก็ไม่รอช้าละครับ จัดการเซ็นสัญญาโดยไวครับ และบาร์เซโลนาเนี่ยก็ว่าวดีลนี้ไปอย่างน่าเสียดายครับ แต่การพลาดดีลนี้ไปเนี่ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ของการเซ็นโรนัลดินโญ่แล้วคุณล่ะคิดว่าการพลาดดีลนี้ไปนั้นมันดีหรือมันแย่